คุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือเปล่า ถ้าใช่คุณรู้หรือไม่ว่า คุณมีสิทธิ์หักลดหย่อนอะไรได้บ้าง สมาร์ททิปวันนี้มีรายละเอียดมาฝากกัน การหักลดหย่อนหมายถึงรายการต่างๆที่กฎหมายได้กำหนดให้หักได้เพิ่มขึ้นหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว เพื่อเป็นการบรรเทาภาระภาษีให้แก่ผู้เสียภาษี ก่อนนำเงินได้ที่เหลือ ซึ่งเรียกว่าเงินได้สุทธิไปคำนวณภาษีตามบัญชีอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งรายการหักลดหย่อนกรณีต่างๆที่นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายส่วนตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน หกหมื่น บาท มีดังต่อไปนี้ ค่าลดหย่อนส่วนตัวของผู้มีรายได้ สามหมื่น บาท ค่าลดหย่อนของสามีหรือภริยาที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้มีเงินได้ สามหมื่น บาท ค่าลดหย่อนบุตรไม่เกิน สาม คนที่กำลังศึกษาคนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ค่าลดหย่อนบิดามารดาที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คนละ สามหมื่น บาท ค่าเบี้ยประกันชีวิตหักได้ตามที่จ่ายจริงหรือไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เงินสมทบกองทุนประกันสังคมหักได้ตามจริงแต่ไม่เกิน เก้าพัน บาท เงินสะสมที่จ่ายเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข หักได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และเมื่อรวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กบข และเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทเงินซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ อาร์ เอ็ม เอฟ หักได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และเมื่อรวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กบข และเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท เงินซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมหุ้นระยะยาวหรือ แอล ที เอฟ หักได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือไม่เกิน ห้าแสน บาท ดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจากการกู้ยืมเงินเพื่อซื้อ เช่าซื้อ หรือสร้างอาคารที่อยู่อาศัย หักได้ตามที่จ่ายจริงหรือไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เงินสนับสนุนเพื่อการศึกษา มีสิทธิ์หักได้ สอง เท่าของรายจ่ายจริง แต่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินคงเหลือ หลังจากหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนอื่นๆแล้ว เงินบริจาคทั่วไป หักได้ตามที่จ่ายจริง หรือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนอื่นๆแล้ว ทั้งนี้สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช